สวัสดีครับ ผมซูซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาสเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคึกคักและติดตามต่อเนื่องนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับฟุตบอลลาลีกาสเปนและฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านพบเอสปันยอน ทีมดังแห่งแคว้นสปาร์ตอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่ช่วงนี้ยามเล่นในบ้านก็ถือว่า เริ่มกลับมาดีต่อเนื่องนะครับและวันนี้ข่าวดีก็คือ3ประสานแนวรุกคนเก่งอย่างอินยากี้วิลเลียมนิโก้วิลเลียมและออยอานซานเซสต่างพร้อมลงตัวจริงรากเลื้อยคอยปั้นเกมนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เกมรุกหวังผลได้เจอกับทางเอสปันยอนนะครับซึ่งผลงานเยี่ยมมาดีเกินคาดนะครับ4นัดในลีกหลังสุดพวกเขาสามารถ เอาชนะได้รวดนะครับเรื่องของเกมรุกเกมรับค่อนข้างลงตัวนะครับแต่เกมนี้มาเยือนทางบิลเบาซึ่งแกร่งในบ้านนะครับแล้วก็แนวรุกวันนี้ถือว่าพร้อมแบบจัดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นภายใต้รูปเกมที่อาจจะออกเบียดสูสีนะครับสุดท้ายแล้วเชื่อว่าทีมดังแห่งแคว้นบาสซึ่งในบ้านแข็งแกร่งเกมรุกอยู่กันครบองค์จะสามารถรุ้นเบียดเอาชนะได้ตามเป้าหมายเชียร์แอตเลติกบิลเบานะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบลีกเฟสโซนตะวันตกเป็นเกมระหว่างอัลการาฟาทีมกาตาร์พบอัลวาดาทีม UAE อัลการาฟาจัดเป็นทีมที่ฟอร์มการเล่นไม่นิ่งเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายนะครับแต่อย่างน้อยจุดแข็งก็คือเรื่องของเกมรุกที่ดุดันอันตรายมีนักเตะต่างชาติที่สามารถสร้างความแตกต่างได้และวันนี้เล่นในบ้านนะครับพวกเขาแรงจูงใจสูงยังต้องการลุ้นเข้ารอบเจอกับทางอัลวาด้านะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของศักยภาพไม่ได้เป็นรองแต่ย้ำนะครับว่าอัลวาด้าล่าสุดตีตั๋วเข้ารอบไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองครับว่าเรื่องของแรงจูงใจการจัดทัพอาจจะมาแบบไม่เต็มสูบนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้บังคับชนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นดีกว่าเชื่อว่าอัลการาฟาเล่นในบ้านแรงจูงใจมีมากกว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้คารังเชียร์อัลการาฟานะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2ลีกรายการที่แนะนำประจำคลิปวันจันทร์นี้นะครับเชียร์แอตเลติกบิลเบาและอัลการาฟา ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ